สำหรับการอบรมในครั้งนี้มีตัวแทนนิสิตนักศึกษาจาก ยี่สิบห้า สถาบันเข้าร่วมอบรมเพื่อเรียนรู้การทำหน้าที่บริหารงานเยาวชนในฝ่ายต่างๆและจะนำนิสิตนักศึกษาในสถาบันมาอบรมทำหน้าที่ Supervisor จัดสอบโครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้าครั้งที่ สี่สิบสอง ณ ศูนย์สอบทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด โดยผู้เข้าอบรมได้รับฟังธรรมะแรงบันดาลใจ ในการทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่ รวมทั้งความสำคัญและหน้าที่ของผู้บริหารงานเยาวชน โดยพระอาจารย์มนทร สิริธโร หัวหน้าสำนักงานประสานงานชมรมพุทธศาสตร์ สถาบันพัฒนาเยาวชนโลก จากนั้นรุ่นพี่ได้มาถ่ายทอดประสบการณ์ การทำหน้าที่ผู้บริหารงานเยาวชน ทางก้าวหน้าความดีไม่มีที่สิ้นสุด ก่อนที่ทุกคนจะได้รับทราบแผนงานการดำเนินโครงการ Supervisor และรางวัลเชิดชูเกียรติ ส่วนในช่วงบ่ายผู้บริหารงานเยาวชนได้เรียนรู้เทคนิคการชวน Supervisor ภาพรวมขั้นตอนการทำหน้าที่ผู้บริหารงานเยาวชน การวางแผนการจัดสอบของแต่ละจังหวัด การบริหารงบประมาณการจัดสอบ รับทราบข้อมูลศูนย์สอบ เอกสารสำคัญ กล่องข้อสอบและเวิร์กช็อป ส่วนช่วงเย็นผู้เข้าอบรมได้เรียนรู้ระบบ ไอ บี เอส Club รวมทั้งการจัดสรร Supervisor ลงศูนย์สอบ ในการนี้พระมหาณัฐพล กิติวันโน ยังได้นำสวดมนต์ทำวัดเย็น และนั่งสมาธิร่วมกัน จากนั้นผู้เข้าอบรมได้เตรียมตรวจสอบและเข้าสอบรอบผู้บริหารงานเยาวชน สำหรับการอบรมครั้งนี้เต็มไปด้วยกำลังใจและแรงบันดาลใจ ทำให้ผู้เข้าอบรมมีความตั้งใจ และมีความพร้อมที่จะทำหน้าที่เชิญชวนนิสิตนักศึกษาในสถาบันต่างๆ มาร่วมจัดสอบโครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้าครั้งที่ สี่สิบสอง ซึ่ง Supervisor ที่ผู้เข้าอบรมชวนมาจะได้รับการอบรมและลงพื้นที่จัดสอบในศูนย์สอบระดับจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด โดยโครงการนี้ทำให้เยาวชนได้ฝึกฝนตนเอง และนำธรรมะไปสู่ใจมหาชน ซึ่งเป็นการฟื้นฟูศีลธรรมให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป